เราเข้าใจนะคะว่ารัฐบาลน,นั้นต้องการสร้างความปรองดองให้เกิดขึ้นในประเทศไทยพวกเราทุกคนก็ต้องการค่ะความปรองดองแต่พวกเราไม่เข้าใจะค่ะว่าทําไมถึงต้องล้างความผิดใี่จับคดีคอรัปชันด้วยและไม่ใช่ล้างความผิดธรรมดานะคะล้างความผิดตั้งแต่ปี2547จนถึงปี2556เลยทีเดียวไม่เห็นว่าการมันจะเป็นการสร้าง